จ้า วันนี้มารับปริญญาลูกซ้ายจ้าลูกซ้ายกับลูกไผ่ แสดงความ น้องไอจีก็มาจ้า ค่ะ จีค่ะ น้อยค่ะ ไหนด้วยค่ะตาสั่งวะ เร็ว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 
ดีได้เร็ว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 
สั่งว่าสับ บ้านมา
หลงแล้วโอ้โหหลงแล้ว
นี่มาขึ้นมาเข้ามา
เข้ามา
เข้าพี่
เอาซื้อดอกไม้ก็ซื้อได้
รถจอดอยู่ไหนมันได้ซื้อ
บรรยากาศนั่นเป็นซุ่มเป็นซุ่ม
อ้าวรู้สึกยังไงบ้างคะ
อธิบายก็
ฮะ
ปากก็จะ
ใจ ก็ดีใจน้ำลูกแล้วเนาะ
ลูก
จบทั้งสองคน
อันนี้ธีมสีฟ้ากะ
ละจ้ะ ธีมสีฟ้า
ใส่สุดนี่ น้องเอ้ย
สีฟ้า
แต่งตัวตาม อำเภอใจ
ตัวตามสบาย
ตามสบาย
เดี๋ยวไปหา
หลานมาแล้ว
อากาศหนาวจ้ะมื้อนี้ มาแล้วฮะเบิ่งดู ของขวัญของขวัญ
โอ้โห
ได้ยังก็ได้
ไปซื้อให้หลานไป ยายแววสิไปซื้ออันดอกไม้จากช่อกันจ้ะ
น้องเอ้ยนี่
บ่เอาแบ่งบ่เอาสีเทากะตา บ่เอาใบเทากะ
ใบเทา
ใบแดงเนี่ย
ไม่ยอมสลับ
อันนี้1,200มีตังค์
แม่เอาไหน
ไหวพวงบ่าวพวงสีฟ้านี่กันเนาะ
สีฟ้าก็ได้
สีฟ้า
เอาอันนี้ครับ อันเลย
ไหนของใครบ้างคะ
ของลูกไปกับของลูกบ่าว คนละพวง
เอาไปหารสองอันนะจ๊ะ
อันนี้หารสองก็แล้ว ไป
ไปซ่อหากันอยู่ตั้งไหนบ่ฮู้
เออยายจอนก็ถือนะละยายจอนถือให้นะจ๊ะ
ไทยตอนเลี้ยงเข้ากัน ไทยดู ไทยเป็นครอบครัว ตั้งแต่ถ้าเป็นครอบครัวกัน ใส่สวยแท้ม่วนแล้วนะ
นี่ถ่ายรูปจ้ะ ไอจี
มาเดี๋ยวพ่ออย่าพาเขามาเจ้า
ถ่ายทีละคนถ่าย
มานี่เอาจีหน่อยมานี่ เอาเลยครับ
มื้อนี้ไอจีเป็นนางเอกเด้อจ้า คนอื่นเขาก็ยืมตัวไปขอถ่ายน้ำ
แต่คนยืมถ่าย
มีแต่คนยืมถ่ายจ้า
ขอตัวน้องหน่อยค่ะถ่ายรูปด้วย
ลมเย็น ตาอุ้มเหรียญไทยนะ
เดี๋ยวรอให้
เบิ้ มอดเนี่ย เบิ่งมอดนี่ มอด ยิ้มหน่อยค่ะ
กลับมา
โอเค โอ้ มันเหนือหมู่หมดอันนี้
เอา คลิปนี้ยายแววขอลาส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามยายแวว channel ด้วยจ้า พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เขาถืออยู่ เขาบ่มีมือถือ